คุณผู้ชมจำมาได้ไหมมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เรานำเสนอไปบอกว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งชื่อว่าคุณลุงสุภพงษ์ฮะเขาเสียชีวิตลักษณะก็คือไปจมน้ำอยู่แล้วก็ลำตัวเนี่ยไปเจอก็คือสภาพบาดแผลทั้งบริเวณตัวทั้งบริเวณหัวไปเจอคล้ายๆเหมือนมันมีรอยเหมือนถูกแทงอะไรเข้าไปแต่ไม่ใช่มีดนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าตายได้ยังไงและมันมีข้อพิรุธหลายอย่างเนื่องจากว่าทรัพย์สินของคนตายเองเนี่ยที่ไปตกเกลื่อนอยู่ในที่เกิดเหตุเองเขาบอกว่ามันก็ตกอยู่กระจายอยู่แล้วศพอยู่ทางรองเท้าไปทางเนี่ยสภาพศพเป็นแบบที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมดูลำตัวหัวมีบาดแผลถูกแทงขมับซ้ายแก้มขวาแก้มซ้ายก็ถูกแทงคุณผู้ชมฮะและที่บอกมันเป็นพิรุธเนื่องจากว่าศพคนตายไปอยู่ในบ่อน้ำในสวนแล้วก็ไปเจอรองเท้าคนตายอยู่อีกฟากหนึ่งของทางรถไฟและคุณผู้ชมเห็นหมายเลข3ใช่ไหมที่บอกเป็นโบราณสถานตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่คนตายกำลังจะออกจากบ้านแล้วมุ่งหน้าไปที่วัดเพื่อที่จะไปเอาข้าวที่วัดมากินเนื่องจากว่าคนตายมักจะไปขอข้าววัดอยู่เป็นประจำล่าสุดคุณผู้ชมฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปที่วัดแห่งนี้ตามผังก็คือหมายเลข3เลยเราไปเจอกับพระรูปหนึ่งก็คือพระหัตถ์ ที่วัดแห่งนี้เนี่ยจะมีพระอยู่2รูปคือพระหัตถ์กับพระสุนทรพระ2รูปนี้เป็นพ่อลูกกันเอารูปแรกก่อนพระหัตถ์ฮะพระหัตถ์บอกว่าถามว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยก็คือเมื่อวานเนี้ย จริงๆแล้วตัวของคนตายมาหรือเปล่าเขาบอกยืนยันนะว่าไม่ได้มีการเดินทางมาหาเลยเขาไม่ได้มาหาผมที่นี่และปกติเขาต้องมาทุกวันแต่ก็แปลกใจว่าวันที่14เนี่ยทำไมเขาถึงไม่มาไม่ได้เจอเขาเลยเจอเขาครั้งสุดท้ายคือวันที่13ก็คือก่อนจะตาย1วันเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นผมยืนยันว่าคนตายเป็นคนดีและผมก็คือทางอาตมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับตัวคนตาย
มาเอาข้าวครับ
มาเอาบ่อยไหมครับวันไหนกี่โมงบ้างที่จะมาเอา
มา2 โมง
2 โมงเช้า
หลวงตาบิณฑบาตมาเขาก็เอาไป
เวลาเขามาเขาขับรถขับลาหรือเดิน
ไม่เดินมา
อ๋อเดินจากบ้านเขาเลย
เดินมาจากบ้านเลย
บ้านเขาอยู่ไกลจากนี่ไหมครับ
ก็ไม่ไกลประมาณโล2 โลนี่แหละ
อืมเดินมาได้เลยเขามาเอาอย่างเงี้ยอยู่นานหรือยังหลวงพ่อ
ครับ โอ้ยเอาแต่หลวงตามาอยู่ครั้งแรกนู่น
ครับ
3 เดือนได้เขามาเอากับข้าวนี่เขาก็กลับบ้านเลยทราบข่าวเมื่อวานนี่
อืม
ตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายโมงบ่ เขาไปหาอยู่ฝั่งคลองนู่นตกน้ำอ่ะ
อ๋อคนไปเจอ
แต่พวกที่เขาหาศพนี่เราเขาไปเจอ
ครับ
หลวงตาก็แปลกอยู่ แต่ตกน้ำตายเขาว่ามีรอยตี
มีรอยตีตรงไหนครับ
ก็ไม่รู้ตำรวจว่าเขาจะเอาลายมือหลวงตานี่ไป
ไปเทียบ
เทียบไปตรวจลายมือพวกนี้ไม่ช่วงนั้นน่ะเขาก็ยังอยู่กับเมียอยู่
แต่เราได้เห็นเขาไหมเอาที่เราเห็นเขาเราเห็นเขาไหมทีนี้
ไม่เขามาเอากับข้าวเราก็ไม่ได้หลวงตาก็ไม่ได้เดินไปบ้านเขา
ตอน14เขามาเอาไหมครับ14วันที่14ตอน
ไม่มาไม่เห็นโผล่มาเลย
เราแปลกใจไหมว่าอ้าวทำไมคนเคยมาเอา
นั่นแหละหลวงตาก็ว่าเอาทำไมเจ็บขาหรือเปล่าหลวงตาก็เลยว่าอย่างนี้นะ
อื
ถึงมาไม่ได้คนเราอาจมันจะเป็นวูบเป็นอะไรลงในน้ำก็ได้หลวงตาเคยเห็นเนี่ย
คุณผู้ชมฮะอันนี้คือเราไปสัมภาษณ์ตอนเช้าผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนช่วงสายหน่อยวันนี้เราไปเจอคุณแป๋วฮะ
ค่ะ
เอาเรียกเป็นนามสมมุติแล้วกันนะ
ค่ะ
ดันมีพยานหนึ่งคนออกมาให้ข้อมูลถามว่าพระมีความน่าสนใจแล้วก็สำคัญยังไงคุณผู้ชมดูภาพคุณแป๋วควบคู่กับภาพหลักฐานที่คุณแป๋วส่งมาให้หน่อยคุณแป๋วเล่าให้เราฟังฮะมันมีภาพนิ่งคล้ายๆมีของถูกเผาในเมน
อืม ค่ะ
คุณแป๋วเล่าให้ฟังบอกว่า เมื่อวานนี้นะฮะไปเจอศพจริงๆแล้วเนี่ยคือช่วงวันที่15แล้วก็คือเมื่อวานส่วนตัวของคนตายหายไปก็คือ14เนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้เห็นหรอกว่าตัวคนตายเดินไปแถวไหนแต่เขาบอกเมื่อวานนี้ดันมีคนเห็นว่ามีบุคคล คล้ายพระไม่ปักปั๊มแล้วกันว่าเป็นใครมีบุคคลคล้ายพระพร้อมกับกลุ่มวัยรุ่นนั่งรถลักษณะเหมือนซาเล้งขับผ่านแถวๆตรงจุดเกิดเหตุแล้วนี่คือภาพที่เขาไปถ่ายไว้ได้ลักษณะคือมุ่งหน้าไปที่เมนแห่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุนั่นแหละแต่ไม่ใช่วัดที่คนตายจะไปเป็นอีกวัดหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
พอไปถึงปุ๊บคล้ายๆเหมือนเผาอะไรบางอย่าง
ค่ะ
ก็รู้สึกแปลกใจเพราะปกติถ้าจะเผาของก็กองเผากันตรงดินได้เลยทำไมต้องไปเผาในเมน
ค่ะ
เขาก็เลยตามไปแล้วก็ไปถ่ายภาพนี้เอาไว้ คุณผู้ชมฮะ ที่เมื่อกี้นี้ที่ตัวคุณแป๋วบอกรถซาเล้งผมขอเปิด อินเสิร์ตตรงจุดนี้หน่อยได้ไหมไอ้ตรงจุดที่ไปเจอศพมันไปเจอลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับร่องรอยล้อรถของซาเล้งที่เรานำเสนอไปเป็นหนึ่งในข้อพิรุธที่เขาบอกศพอยู่ทาง
ค่ะ
รองเท้าคนตายถอดทางแล้วก็ไปเจอร่องรอยรถคล้ายๆเหมือนขับมาแล้วกลับรถอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
เนี่ยฮะ เขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันเชื่อมโยงกันจังเลย
อืม
แล้วคุณแป๋วก็บอกก็เห็นซาเล้งขับผ่านแถวๆนี้เหมือนเอาหลักฐานอะไรไปเผาในเมนอ่ะฟังเสียงฮะ
ค่ะ
ตายเนี่ยเขามีเรื่องกับใครไหมที่ผ่านมา
ไม่มีค่ะเขา
อืม
เงียบๆเขาอยู่แต่เขาค่ะ
ค่ะ
เขาชอบไปหา
กับเพื่อนบ้านกับอะไรเขามีปัญหากันไหมอย่างพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่ะเขาอยู่แต่เขาค่ะเขาไม่ได้
ค่ะ
มายุ่งสุงสิงอะไรค่ะ
อืมแล้วทีนี้เห็นตำรวจเขาเอาพระไปสอบอะไรอย่างเงี้ยเราเองเราเคยรู้จักไหมว่าพระเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ พระค่ะเขาเพิ่งมาอยู่อะค่ะหนูก็ แบบ ดูไม่น่าไว้ใจอะค่ะ
อืมเขาเคยทะเลาะกับคนตายไหมครับ
ก็เลยไม่กล้า เห็นหนู เห็นเขาบอกมานะคะ ร้านค้าฝ่ายนู้นอะ เขาบอกว่า พระไปว่าเขาเหมือนกันว่า ปากเสียปากไม่ดีอะไรแบบนั้นเนี่ย
พระว่าคนตายปากเสีย
ค่ะเหมือนเขาไม่อยากให้
อืม
อยู่ตรงนั้นพระอยู่ตรงนั้นประมาณนั้นนะคะเหมือนว่าไล่อะไรประมาณนั้นนะคะเขาเอาอะไรไปเผาไม่รู้ค่ะเข้าไปกับวัยรุ่น2
อืม อืม
คนมีซาเล้งไปด้วยแต่ว่าซาเล้งจอดอยู่ข้างล่าง
อืม อืม
ค่ะ
ครับเขาพาไปเผาจุดไหนอะครับ
ที่เมนเลยค่ะ
อืมเมนอยู่ที่
แต่ว่า เขายังไม่ไปเอา ไอ้นั่นเลยนะคะ
ตอนแบบมีคนบุคคลหนึ่งที่หายไปอันนั้นเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายค่ะ
อืม
แต่ว่าใส่ชุดขาวเขาบอกว่าพระโทรตามให้เขามา
อื
เมื่อวันคืนที่ 14รู้สึกว่าคืน
คุณผู้ชมฮะเพื่อให้ความเป็นธรรมว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าวันนี้เองเนี่ยเราก็เลยย้อนกลับไปถามพระหัตถ์ตอนช่วงค่ำอีกหลังจากเราได้เบาะแสนี้มาพระหัตถ์ยืนยันบอกว่าตัวเองไม่ใช่คนที่เอาของไปเผาถูกไหมเพราะว่าพยานเห็นบอกเหมือนมีพระนั่งซาเล้งไป
ใช่ค่ะ ค่ะบอกว่าไม่ได้เอาอะไรไปเผาเลยปฏิเสธค่ะและยังบอกด้วยว่าไม่เคยไปวัดที่บอกว่าเอาอะไรบางอย่างไปเผาที่เมนเขาอะค่ะไม่เคยไปวัดนั้นด้วยซ้ำไปค่ะแล้วผู้สื่อข่าวอะค่ะก็ถามว่าแน่ใจนะหลวงพี่ไม่ได้เอาอะไรไปเผาทางพระทั้งสองเลยทั้งสองพ่อลูกบอกว่าไม่มีการเกี่ยวข้องกับการเผาวัตถุดังกล่าวอย่างแน่นอนมีการท้านักข่าวด้วยนะถ้าหากว่าใครมีหลักฐานให้เอามายืนยันได้เลยค่ะ
ได้เอาอะไรไปเผาครับเนี่ย
ไม่มี แต่ว่าแกเอาขยะเผานี่เผา ที่ซองกระโปรงกระพ้อย
ไปเผาที่วัดนู่นนะครับหลวงพ่อ
ไม่มีเลย ไม่มียืนหยัดเลย
แล้วไป
ครับไม่มี
เกี่ยวกับคนตายป่ะครับที่เผาอะครับ
ผมก็ไม่รู้แต่ว่าเรื่องนี้พวกนี้ไม่ได้ไป รายนี้ไม่ได้ไป หลวงตาก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าเห็นตัวจริงแล้วเอา ให้เขาเอารูปขยายมาถ่ายอัดมาอย่างนี้เลย ถ้าอยากเห็นตัวจริงนะ
หลวงพ่อยืนยันใช่ไหมว่าหลวงพ่อไม่ได้ไป
ยืนยัน ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกันเลยถ้าว่ามีสององค์นี้ไปก็ให้เขาถ่ายเอารูปออกมาเลย
อ๋อให้เขา
ให้หลวงตาเห็นในเทปเลย
ตา
ยืนยัน
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
ไม่ได้เอาอะไรไปเผา
ไม่มี เห็นหลวงตาหลวงตายอมรับ ถ้าเห็นในรูปถ่ายนี้เอาอะไรไปเผานะ แล้วก็คนนี้เอาไปเผาแล้วหลวงตาก็ไม่รู้หลวงตาไม่ได้ไปเผา
ไม่ได้หว่าเผานะครับหลวงตาโอเคครับ
ครับครับ นี่ยอมรับ สู้หัวขาดเลยรายนี้ก็ไม่ได้ไป
โอเคครับ
หลวงตาก็ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปกับหลวงพ่อไม่ได้ไป อยู่นี่ทั้งวันเลย
ถ้า
นี่ฮะพระสองรูปก็คืออยู่ด้วยกันเป็นพ่อลูกกันอยู่ที่วัดแห่งนี้และปกติคนตายจะมาขอข้าวที่วัดเราเลยจำเป็นต้องไปถามมันมีข้อมูลบางอย่างที่เขาให้มาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เหมือนว่าตัวของคนตายมักจะมาที่วัดแห่งนี้อยู่เป็นประจำและอาจจะมีเรื่องมีปากเสียงอะไรกันไหมแต่พระทั้งสองรูปก็ยืนยันบอกไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม
แต่คนตายจะมาแต่มาไม่ถึงแล้วดันไปเจอเป็นศพแล้วของกระจัดกระจาย
อืม ค่ะ
คนร้ายยังจับไม่ได้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำเอาจบเรื่องนี้ฮะ